ตอนนี้กำลังใจยังน้อยอยู่ ในดอมได้กำลังใจน้อยอยู่ประมาณสี่สี่ร้อยห้าร้อย ใครอยากเพิ่มเติมบอกได้นะคะ น้องน้องมีโอกาสเดี๋ยวขวัญ เป็นสี โบได้ไหมเอาไหม ชอบนะขวัญชอบใส่ อะไรแปลกๆน่ารักน่ารักอย่างนี้ โอ้ยพี่บินวันหลังมาถ่ายรูปด้วยกันได้เลยนะคะ พี่สวบแมว พี่สวบมาแล้วพี่สวบพี่เมนนี่สวัสดีค่ะจับพี่นุ่นเต้นด้วยโอ้โห สงสารนะ ขวัญเต้นเก่งหันแป๊บเดียว กับพี่ขวัญก็เต้นงูปลาปลาไปอะ อยากเจอพี่ขวัญใจมาเลย น้องริน โอ้ยขอบคุณค่ะพี่สมาย สวัสดีนะคะพี่ พี่เหมียว พี่กุ้ง ขอบคุณนะคะขวัญชอบสีอะไรสีส้มสีแดงขวัญเกิดวันพฤหัสค่ะสีส้มสีแดง ถ้าเป็นเสื้อผ้าก็ขวัญก็ส่วนมากใส่สีสีดำสีขาว ได้หมดอ่ะ ใช่ทุกคนเต็มที่ค่ะ ก็อยากให้ด้านหน้าเวทีมันออกมาดีที่สุดอะเนาะ เราก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุด ได้มีโอกาสเดี๋ยวขวัญเต้นแข่งด้วยเนาะน่ารักขวัญชอบ ขวัญชอบผู้หญิงอินเดียเต้นผู้หญิงอินเดียเวลาใส่ชุดเนี่ยสวย ต้นมองเลย โอ้ไปพรุ่งนี้เพชรบุรีคืนหนึ่งแล้วก็ กลับไปงานที่บ้าน เสร็จกล้องหน่อยนะดูดิ มัวหมดอะมัวหมองไหม มาแล้วค่ะเต้นถึงแล้ว ใส่เกงคาร์โก้มากันเลย ไม่ได้นัดกันมานะ ใส่มาโดยที่ไม่ได้นัดมา ได้เลยค่ะมีโอกาสขวัญจะเต้นให้ดู จะโชว์พุงน้อยๆ เอดูนะเอดู ก็หนักนะแต่ว่าเป็นแบบก็ไหวอะไม่รู้เหมือนกันน่ะ <laughs> อุ้มอุ้มเติ้ลไหวเฉยเลย เติ้ลหนักน้อยกว่าขวัญนะ ขวัญหนักกว่า <laughs> ไอเขาแหม จอมพลจอมขวัญใช่ปะยังไม่มีโอกาสได้เจอเลย มีโอกาสได้ได้ได้เจอเอ่อ จอมพลเลย
เดี๋ยวอัดคลิปก่อน
เล่นลิเก จอมพลจอมขวัญปะยังไม่มีโอกาสได้เจอเลย มีโอกาสได้ได้ได้เจอเอ่อ จอมพลเลย
เดี๋ยวอัดคลิปก่อน
เล่นลิเก